ว่ามีข่าวดีว่ารัสเซียจะเข้ามา เมื่อพวกเรามีเงินเราก็เอาเม็ดเงินไปใช้
ในส่วนของสภ.เมืองพัทยาครับ ซึ่งในส่วน ประเภทของสถานบริการครับ
พวกที่แอบขายน้ำกระท่อมแล้วก็ เปิดลำโพงเสียงดังทำให้
ทำให้มันถูกต้องมากมากเท่าที่เราจะทำได้อะนะคะ
เมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 1 พฤศจิกายน พลตำรวจตรีนันทวุฒิ สุวรรณละออง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชาตรี สุขศิริ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกฐนพงศ์ โพธิ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา นายภราดร ชัยนภาพร ปลัดอำเภอบางละมุง และผู้กำกับการสภ.ข้างเคียง ทั้งสภ.บางละมุง สภ.หนองปรือ และสภ.ศรีราชา และกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่เมืองพัทยา ซึ่งเป็นแหล่งรวมพื้นที่สถานบันเทิงหลักของจังหวัดชลบุรี ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น สรุปข้อดีข้อเสีย ในเรื่องของขยายเวลาเปิดสถานบริการเป็นเวลาตี 4 โดยพลตำรวจตรีนันทวุฒิ สุวรรณละออง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ได้กล่าวสรุปในส่วนของข้อดี ว่าหากสามารถขยายเวลาให้เปิดได้ถึงตี 4 นั้น ในส่วนของข้อดีก็คือจะช่วยให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปในทางที่ดี แต่ผลกระทบที่จะตามมา นั่นก็คือเรื่องของปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะเพิ่มขึ้น ทั้งเรื่องของอุบัติเหตุของบุคคลที่ดื่มเมาจนขาดสติ รวมถึงอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในละแวกใกล้เคียง และธุรกิจภาคกลางวันด้วย ซึ่งในส่วนของฝ่ายผู้ประกอบการสถานบันเทิงเมืองพัทยาที่ได้เสนอนั้น มีความต้องการอยู่แล้วในเรื่องของการขยายเวลา แต่ก็อยากให้มีการเสนอให้ขยายโซนนิ่งของสถานประกอบการ เพื่อเป็นการกระจายรายได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการ์ดของสถานบันเทิงในพื้นที่ ว่าอยากให้มีการฝึกอบรม เพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกัน รวมถึงพนักงานให้มีการบริการด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยว
ก็จะมีโซนนิ่งนี้โซนนิ่งเดียวครับ จะเห็นว่าสีมานานนะครับ ประเภทของสถานบริการครับ ประเภท เราแบ่งออกเป็นประเภทในส่วนของสภ.เมืองพัทยานะครับ โซนนิ่งเดิมจะเป็นภาพฉายตามภาพฉายจะเป็นสีแดง
เป็นลักษณะเป็นบาร์โฮสนะครับตามสไลด์ภาพฉายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลการจัดกำลังและก็การบริหาร
ก็ที่รองเต้ได้พูดไปนะครับ ซึ่ง ในมุมมองของตำรวจ ก็อย่างที่ท่านประธานบอกนะครับ ยิ่งขยายเวลาก็ยิ่งดื่มนะฮะยิ่งดื่มสุดท้ายเนี่ยถ้ามากเข้ามากเข้าก็เขาเรียกครองสติไม่อยู่ นะครองสติไม่อยู่ ความรุนแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุอาชญากรรมชีวิตร่างกายนะครับ ความรุนแรงของพิษเศรษฐกิจที่จะตามมาอันนี้ชัดเจนนะครับ ก็ในส่วนของผมก็ขอเพิ่มเติมนี้ก่อนครับ
ขอบคุณภาค2นะครับ แล้วก็ ท่าน รองพวกที่แอบขายน้ำกระท่อม แล้วก็ เปิดลำโพงเสียงดังทำให้ ผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่จอมเทียนในพื้นที่พัทยาเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องร้องเรียนเยอะ ก็ดีครับก็
จากพัทยากลับไปบ้างอะนะคะ ทำให้มันถูกต้องมากมากเท่าที่เราจะทำได้อะนะคะ ทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยเราก็มี ทีมของการ์ดหรือรปภ.ซึ่งเราก็ เสนอกันไปอยู่บ่อยๆนะคะว่ารปภ.ของสถานบันเทิงต่างๆเนี่ย มันมีข่าวไม่ค่อยดีในเมืองพัทยาเนี่ยบ่อยๆ ซึ่งเราเสนอทั้งเมืองพัทยาทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะคะ แล้วก็ทางประธานกรรมาธิการไปว่าควรมีการอบรมการ์ดอย่างจริงจัง แล้วก็ให้ใบอนุญาต เพราะว่าข้อนี้สำคัญมากค่ะ ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยเสียในการทำร้ายนักท่องเที่ยวเนี่ย พัทยาอันดับหนึ่งเลยนะคะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.